Halten, halten, atmen, halten leider.
Ah, nicht so hoch da. Hey, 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 hey. Ja, das ist doch gefährlich.
Wo?
Ich würde weiter unten, wo die Hand ist, würde ich wegsägen.
Erstmal dort. Ja?
Ja, ja. Okay, gut genug. Komm du runter jetzt. Okay, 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 kriegen wir da runter, oder? Kriege ich runter.
Nee, wo kriegst du runter?
Ich brauche bloß ziehen da. Okay, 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 okay. Dich brauchen wir jetzt. Das ist wichtig.
Oh, ich kann nicht runter. Oh, ich kann nicht runter.
Warte, ich kann ruhig. Nee, ich komme nicht weiter ran.
Ja.
Wer will Schnaps?
Rot kann ich machen, Köchen rot. Weiß nicht, warum nicht trocken, sie hat gesagt.
Rot kann man nicht trocknen.
Hm.
Weiß nicht.
Ja, so.
Voll.
Looking no for essen, glaube rot. Nicht mehr koch. Ingrid auch nicht gekocht hier sagen.
Kann mir egal, was die machen. Die können sie haben.
Aber ich habe auch nicht sehen meine
Haben Sie es gehört, ha? Hast doch geredet, wenn der Film läuft.
<laughs> Ja, ini vergessen Film läuft. ดู ดกมาก แฟนยายแกตัดแกจะเอาใบไปให้กระต่ายกิน ยายก็เดี๋ยวจะไปถอนหญ้าแล้วก็เก็บราสเบอร์รี่ เชอรี่ยายยังไม่เก็บหรอก เดี๋ยวก็เก็บพรุ่งนี้เพราะว่ามันไม่ว่างได้ทำเดี๋ยวมันเน่าไว พรุ่งนี้เพื่อนยายจะมาหา มากับแฟนเขานะ มาไล่ตัดยอดแตงกวาเสียบไว้ ปีที่แล้วยายตัดลงดินเลยมันขึ้นนะ ปีนี้ยายเสียบไว้ในกระถางก่อนว่าจะเอาไปปลูกที่อื่น ดูดิ จากวันนั้นถึงวันนี้ มันยาว มันมีแตงกวาทุกยอดเลยนะเนี่ย นี่เห็นไหม แต่มันก็แย่งสารอาหารกันเนาะเพื่อนๆนี่เห็นไหมมีทุกยอดเลย ไปถอนหญ้าก่อนโอ้ยร้อน จะ2 ทุ่มแล้วได้นี่ ดูเพื่อนๆเอ้ยดูหญ้า ว่าจะเก็บราสเบอร์รี่ก็ดูหญ้าตรงข้าวโพด เนี่ยใครรู้มั่งบอกยายหน่อย เอาไว้ดีไหมหรือไม่ดีเนี่ยดู ต้นหนึ่งเขามีแขนงมาตั้งหลายอันเนี่ยเพื่อนๆนี่ บอกยายโอ้อันนี้มาตั้งโอ้โห หรือว่าจะหักออก ใครมีความรู้บอกยายหน่อย ปลูกข้าวโพดเม็ดหนึ่งได้4 ต้นนี่ อันนี้3 ต้น มีแต่3ทั้งนั้นเลยอ่ะเพื่อนๆนี่ต้นแม่เขาอันนี้ลูกเขา มีแต่3หมดเลยอ่ะเพื่อนๆใครรู้มั่งเนี่ยบอกยายหน่อยว่าเอาไว้ได้ไหมหรือต้องตัดทิ้งถ้าเป็นมะเขือเทศตัดทิ้งนะ ยายจะถอนหญ้าตรงนี่ตรงนี้ดูเพื่อนๆจะให้ดู มองไม่เห็นไอ้นั่นยายแล้วไอ้ไม่รู้อยู่ตรงไหนละ ถั่วลิสง <laughs> ถั่วลิสง ไม่รู้ตรงไหน นี่ ถั่วลิสงยายไม่มีไอ้นั่นหรอกเดินเหยียบหมดแล้วตรงนี้เดินเก็บราสเบอร์รี่เนาะแต่ตรงนี้ก็มองไม่เห็นแล้วนี่ ดูหญ้าสิโอ้ย จะได้เก็บหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ พรุ่งนี้ร้อนสุดๆเลยเด้อพรุ่งนี้37 38 องศาพรุ่งนี้ ทุ่มแล้วเพื่อนๆ ตรงนี้ยายขุดเอาเนาะ แต่ตรงนี้ยายดึงเอารากมันยังอยู่ในนั้น คือ ไม่ขุดแล้วเพราะว่าดูท่าทางหอมมันไม่สวยแล้วอะเพื่อนๆ แต่มันมีหัวแล้วนะ ยายถอนโดนนุ่นอยู่ทางนู้น เดี๋ยวจะเอาไปดอง นี่ตรงนี้ถั่วฝักยาวไทย จะทำให้มันดีหน่อย เนาะ แต่ตรงนี้มัน ถ้าอย่างนี้ยายก็มีแรงถอนอยู่นี่ ถ้าหอมเป็นแบบนี้แต่ว่า จะ มันไม่สวยอ่ะ นี่ ดึงโดน มันก็มีหัวแล้วนะเนี่ย ยายจะเอาไปดอง ตากเอาไว้กินก็ได้แต่ว่ายายมีอยู่ในบ้านเยอะแยะแล้วนี่ คั้นส้มผักอะนะ ในบ้านแฟนยายเพิ่งซื้อมาวันก่อนเอง อันใหญ่ก็มีนี่สวยๆนี่พวกนี้แถวนี้ ช่างเถอะ ตอนเราซื้อมาหัวมันเล็ก ต้นกล้าพันธุ์อะมันเล็ก หัวเอามาปลูก ช่างเถอะ3 ทุ่มแล้วนะยายขุดเอาแถวๆนี้ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวจะไปหา โอ้ย ไปหาตัดตะไคร้ดูอุ้ยสวยแถวว่าเพื่อนๆหวังว่าจะได้กินนะเนี่ย ถั่วไทยถั่วไทย ดูดิ สวยมากเลย เนาะ ยายก็ทำก่อนนะ 3 ทุ่ม 50แล้วเพื่อนๆไม่ได้เก็บหรอกราสเบอร์รี่ ถั่วลิสงยาย นี่ ถั่วฝักยาว เหลืออีกนิดหนึ่งจะเสร็จ ถอนหญ้าไปด้วยดู เฟซบุ๊กไปด้วยนี่ ไอ้อะไรนะ ช่องนี้นะ ยายเรียนยายแปล <laughs> นี่เหลืออีกนิดนึงเลยยายจะถ่ายทำให้เสร็จนี่เหลือตรงนี้ ยังไม่ได้ไปตัดไม้มาทำค้างให้เสร็จเลย อันนี้ถั่วพุ่มเยอรมันนะนี่ออกดอกโอ้ยปลูกไปปลูกมาก็เยอะเกิน นี่ถั่วพุ่มปลูกให้พี่หมื่นเรากินถั่วฝักยาว นะตรงนั้นอีก2ร่อง นี่ ถ้ามันสวยกินไม่หมดหรอกเพื่อนๆดูดิออกดอกเพียบเลยนี่ เนาะ อันนี้ก็ เยอะนะเนี่ย เวียดนาม ไปเดี๋ยวยายทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนิดนึงนี่4 ทุ่มแล้วเพื่อนๆผลสุดท้ายราสเบอร์รี่ก็ไม่ได้เก็บเอาตะกร้าไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บพรุ่งนี้เช้า นี่ ได้อาหารไปให้กระต่ายเยอะแยะเลย 4 ทุ่มพอดีเด๊ะเลย ดวงจันทร์ขึ้นแล้ว4 ทุ่ม เดือนนี้ก็จะมืดลง มืดลงไปเรื่อยๆนะคะ มืดลงมืดเร็วลงนะ เมื่อเดือนที่แล้วสว่างนานที่สุด เดือนนี้จะมืดลงเรื่อยๆมืดเร็วลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ